ไปเบิ่งเราเฮ็ดอีหยังกันนะคะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่โอ้ย ขยันทำมาหากินนะคะ เฮ็ดหยังก็ว่า
โอ้ยหาอยู่หากินอีกแล้ว หาอยู่หากิน
หาหยัง
หาหนู
หาหนู
ไม่เหรอ
หนูอยู่นี่เด้พี่
โอเค
ใส่เอามาเบิ่งกันนะแนวห่าง คือหยัง คือหยังอ่ะ
เดี๋ยวห่างหนู
แนวห่างหนูเขาเรียกว่าอะไร บ่วง โอเคไป ต้องเอาไปหมองจังไหน นี่บอก
นี่ละ เออพอแล้ว
โอ้